สำหรับข้อ สิบเอ็ด เดี๋ยวมาฟังโจทย์ก่อนนะคะ
Number eleven. These brochures are neatly presented. A. You are happy with the present situation. B. Then we can start distributing them. C. Congratulations on your success.
สำหรับโจทย์ในข้อ สิบเอ็ด นี้นะคะ จะไม่ได้เป็นโจทย์ที่มาในรูปประโยคคำถามเนาะ แต่จะเป็นโจทย์ที่มาในรูปแบบประโยคบอกเล่า คำหลักที่เขาพูดถึงก็คือคำว่า brochures นะคะ ก็คือแปลว่าแผ่นพับนั่นเองนะ Are neatly presented uh neat ในที่นี้นะคะ ก็คือแปลว่าเรียบร้อยนะ ส่วน presented ก็คือแปลว่านำเสนอออกมาจัดแสดงออกมานะคะ เพราะฉะนั้น these brochures are neatly presented ก็คือแผ่นพับพวกนี้เนี่ยได้นำเสนอออกมาได้อย่างเรียบร้อยมากเลย อันนี้คือเป็นประโยคบอกเล่า เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเทคนิคในการทำข้อสอบที่เป็นประโยคบอกเล่าแบบนี้นะคะ เราอาจจะต้องตั้งใจฟังข้อที่ไม่เกี่ยวข้อง ก็คือหาข้อที่มันเนื้อหาเนี่ยไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับโจทย์ที่เขาให้มาแล้วตัดทิ้งไปนะคะ มันก็จะง่ายกว่าที่เราพยายามที่จะหาตีความค้นหาข้อที่ถูกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างแล้วก็อีกทริคนึงก็คือถ้ามันมีคำศัพท์นะคะที่มีพยางค์มีมีพยางค์ใดพยางค์หนึ่งในคำนั้น หรือว่าเป็นคำที่ออกเสียงใกล้เคียงกันกับคำที่ปรากฏในโจทย์เนี่ยคำนั้นมักมักมักจะเป็นคำที่เขาเอามาหลอกนะคะ เช่นข้อ A you are happy with the present situation ตัวนี้ present ตัวนี้เป็น adjective นะคะ ขยายคำว่า situation นั่นเองก็คือแปลว่าสถานการณ์ปัจจุบัน สถานการณ์ในตอนนี้ ซึ่งถ้าเราเห็นคำนี้เนี่ยแสดงว่าข้อนี้น่าจะเป็นข้อที่ไม่ถูกต้องนะคะ น่าจะเป็น choice ที่เขาเอามาหลอก ข้อ C congratulations on your success ข้อนี้สามารถตัดออกไปได้เลย เพราะว่าเป็นคนละเรื่อง เป็นคนละราวนะคะ กับกับโจทย์ที่เขาให้มา เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องในข้อนี้ก็คือข้อ B then we can start distributing them distribute นะคะ ตัวนี้แปลว่าจ่ายแจกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะสามารถจ่ายแจกออกไปได้ พร้อมสำหรับการจำหน่ายจ่ายแจกไปแล้วนะคะ แล้วก็มี keyword ที่สำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือคำว่า them นั่นเองที่เป็นคำสรรพนามที่สามารถอ้างอิงกับนามพหูพจน์ในโจทย์ก็คือคำว่า brochures นั่นเอง ก็คือตรงนี้ก็คือ brochures เป็นพหูพจน์ แล้วก็มีคำสรรพนามนะคะที่เป็นพหูพจน์เหมือนกันก็คือคำว่า them เพราะฉะนั้นข้อ สิบเอ็ด คำตอบข้อ B เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ